สวัสดีครับพบกันนายกันนะครับกับช่วงรีวิวสินค้าของ Aconatic นะครับโดยในวันนี้เราจะมาอยู่กับ หม้อทอดไร้น้ำมันรุ่น AN-AFY 2515 นะครับ ตัวนี้จะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันแบบหน้าจอดิจิตอลนะครับ โดยความจุของหม้อทอดตัวนี้จะอยู่ที่ 2.5 ลิตรมาพร้อมกับตะกร้ารองทอดด้านในนะครับ ก็จะมาแบบนี้เลยสามารถถอด แล้วก็ทำความสะอาดได้อย่างง่ายดาย ครับผมก็น้ำหนักโดยรวมของสินค้าตัวนี้จะอยู่ที่ 3 กิโลกรัมสามารถพกพาได้สะดวกทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับเหมาะกับการใช้งานในหอพักหรือว่าคอนโด แล้วก็ ตัวกำลังไฟจะอยู่ที่ 1,200 วัตต์ สามารถตั้งเวลาได้ตั้งแต่ 1-60 นาทีแล้วก็เลนส์ของตัวอุณหภูมิจะอยู่ที่ 50-200 องศาเซลเซียสครับผม โดยความพิเศษของหม้อทอดตัวนี้ก็จะเป็นสามารถตั้งโหมด preset ในการทำเมนูต่างๆได้ถึง 7 เมนูด้วยกัน แล้วก็ยังมีระบบ Offline Protection ที่ถ้าหากท่านผู้ใช้ ดึงหม้อทอดออกมาในขณะที่ทำอาหารอยู่หรือว่าประกอบกับหม้อทอดเข้าไปโดยที่มันยังไม่สนิทมันจะตัดไฟทันทีซึ่งตรงนี้ของเราได้รับรองโดยมอก.แล้วด้วยครับผม เมนู preset ที่ผมกล่าวถึงเมื่อกี้ก็จะมีทั้งหมด 7 เมนูนะครับโดยเริ่มตั้งแต่มันฝรั่งทอดโดยตัวเครื่องจะ ตั้งเวลาเริ่มต้นไว้ที่ 18 นาทีแล้วก็อุณหภูมิที่ 200 องศาเซลเซียสตัวเนื้อย่าง ตั้งเวลาเริ่มต้นไว้ที่ 12 นาทีอุณหภูมิเริ่มต้นคือ 200 องศาเซลเซียส ต่อมาคือไก่ทอด เวลาเริ่มต้นก็คือ 20 นาทีส่วนอุณหภูมิคือ 200 องศาเซลเซียสครับ ต่อไปจะเป็นสเต็กเนื้อเวลาเริ่มต้นจะเป็น 12 นาทีอุณหภูมิเริ่มต้นคือ 180 องศาเซลเซียส ต่อไปจะเป็นการทำเค้กครับ เวลาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 25 นาทีอุณหภูมิเริ่มต้นจะอยู่ที่ 160 องศาเซลเซียส ต่อไปเป็นกุ้งเวลาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 8 นาทีอุณหภูมิเริ่มต้นจะอยู่ที่ 180 องศาเซลเซียส และสุดท้ายคือปลาครับ โดยคือตัวเครื่องจะตั้งเวลาเริ่มต้นไว้ที่ 10 นาทีแล้วก็อุณหภูมิเริ่มต้นไว้ที่ 180 องศาเซลเซียส โดยทั้งนี้ทั้งนั้น หากท่านผู้ใช้จะต้องการจะปรับเปลี่ยนตัวเวลาและ range อุณหภูมิสามารถปรับเปลี่ยนจากตัว preset ตรงนี้ได้เลยครับขึ้นอยู่กับตัวปริมาณอาหารที่ใส่เข้าไปในหม้อทอดด้วย โดยวันนี้เราจะมาสาธิตการทำเมนูที่หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันยุ่งยากนะครับแต่เราจะมาทำให้มันเป็นเรื่องง่ายด้วยหม้อทอดตัวนี้กันก็คือหมูกรอบครับผม โดยตัววัตถุดิบที่เราต้องเตรียมในการทำหมูกรอบนะครับก็คือ 1 คือหมู3ชั้น น้ำปลา เกลือน้ำส้มสายชูอันนี้คือหลักๆครับแต่ถ้าใครต้องการให้รสชาติมันเข้มข้นมากขึ้นสามารถใส่ผงปรุงรสเข้าไปได้ด้วยเช่นกัน โดยในวันนี้ทีมงานของเราก็เตรียมหมูต้มสุกที่พร้อมจะเอามาทำหมูกรอบพร้อมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราจะมาสาธิตกันที่หมู3ชั้นต้มสุก500 กรัมครับผมโดย ที่การทำง่ายๆคือเราเอาหมูต้มสุกตัวนี้ใส่เข้าไปในหม้อทอดโดยก่อนที่จะใช้งานหม้อทอดจริงๆเราสามารถตั้งวอร์มหม้อทอดไว้ด้วยอุณหภูมิ 160-180 องศาที่เวลาประมาณ2นาทีถึง3นาทีได้ครับ จากนั้นก็ทำการเปิดเครื่องโดย ในรอบแรกนี้ผมจะตั้งเวลาไว้ที่30นาทีก่อนสำหรับด้านแรกนะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่200องศา หลังจากนั้นสามารถกดเริ่มได้เลยครับ พอเราตั้งอุณหภูมิและเวลาเรียบร้อยแล้วเริ่มทำงานแล้วทีนี้เราก็สามารถออกไปทำกิจกรรมอื่นๆได้อย่างเช่นอาจจะเป็นกิจกรรมที่ท่านชายชอบหลายๆคนก็คืออาจจะเป็นตีป้อม หรือโดดร่ม ครับผมหรือกิจกรรมอื่นๆตามอัธยาศัยในช่วงเวลาที่ประกอบอาหารนี้ ครับส่วนตัวผมก็เดี๋ยว ขอตัวไปตีป้อมเหมือนกัน ครับผม นี้ดูเหมือนหมูกรอบเราก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นน้ำมันส่วนเกินนะครับที่ออกมาจากตัวหมูตอนที่เราทอดหมูกรอบนี้ ตอนนี้หมูกรอบของเราก็เสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็มาดูกันว่าหมูกรอบของเรามันกรอบขนาดไหน ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสาธิตทำหมูกรอบกับ ตัวหม้อทอดไร้น้ำมัน AN-AFY 22515 นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปข้อดีหลักๆของตัวหม้อทอดไร้น้ำมันเมื่อเทียบกับการทอดแบบปกตินะครับคือ การทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนี้คือจะสามารถรีดน้ำมันได้ 60-80% ไม่ยุ่งยากในการเตรียมขั้นตอนแค่เอาของเข้าไปแล้วตั้งเวลาตั้งอุณหภูมิก็สามารถทำอาหารได้เลยเหมือนกัน ถ้าเมื่อเทียบกับตัวการทอดแบบปกติก็คือ อาจจะยุ่งยากในการใช้งานเพราะต้องเตรียมอุปกรณ์เยอะหรือต้องใช้น้ำมันมีน้ำมันส่วนเกิน หรือว่าทำให้อมน้ำมันง่าย แล้วก็ทำให้น้ำมันกระเด็นออกมาด้วย ซึ่งตัวนี้ก็จะมาช่วยให้การทำอาหารไม่ยุ่งยากอีกต่อไป ครับ ก็สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ แล้วก็กด subscribe ตัวช่อง Aconatic ด้วยนะครับทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook คือ Aconatic World แล้วก็ขอฝากตัวหม้อทอดไร้น้ำมัน AN-AFY 2515 ไว้ในอ้อมอกใจด้วยครับ